สวัสดีค่ะ
ชื่อนะสิ
อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะเอฟ
นี่นี่นี่
ซีมาจาก
มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วอืม
ค่ะสัตหีบนะคะ เพิ่นกระบังโฮมไหยูค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไร
เอฟ ซี ก็มาไหว้ขอพรเรื่อยๆนะคะ โอ้สาธุสาธุ ปักใส่ธูปสามดอกนะคะ ปักใส่ธูปสามดอกที่เหลือก็ปักใส่กระถาง
เป็นคู่หูแล้วก็เดี๋ยวแม่ดากับพี่แอนก็จะเป็นคู่ฮา
ครับ
เออ
เออ
<laughs>
นั่นแหละ นะคะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันพุธค่ะ
นี่ไงเสื้อเสื้อเขียวเสื้อเขียว
แล้วพี่นะวัน
อันนี้
อ้าวแล้วกล้องเราอยู่ไหนอ่ะเราไม่
อะไร
อันนี้คู่หูเข
ถ่ายเหรอ
เออทำไมไม่ถ่ายกล้องตัวเองล่ะ
าเข้ากันได้ดีนะคะคู่หู
ไปถ่าย
อ๋อเดี๋ยวค่อยถ่ายกันเดี๋ยวค่อยพูดประเด็นนี้
คู่หูคู่ขานะคะ เข้ากันเข้า
อันนี้นี่นี่
คุยเรื่องอื่นไปก่อน
กันได้ดีนะ
เครื่องนี้
คุยเรื่องอื่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยพูดประเด็นนี้
กดเลยแล้วค่อยตัดเอา
ประเด็นที่ทำไมสองท่านถึงชอบไปด้วยกันสองคนคะช่วย
ยังไม่ได้ ใช่
เออเออ
เล่า
เดี๋ยวรอ เอฟ ซี มาครบ
พันเหรอ
เจ็ดร้อยก่อน
เจ็ดร้อยคน
อ่า
อ่ามาแล้ว
เพราะตอนนี้เพิ่งจะได้ห้าร้อยกว่า
พี่ น้องน้องอะไรนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาอยู่มันหก
มีเรื่องจะสารภาพ
น้องน้องอยู่ทุ่งนาขาย
ร้อยกว่าแล้วดิ
เราก็มีเรื่องจะสารภาพเหมือนกันสองคนเนี่ย
ของสนุกเลยลูก
เอาแล้วมีเรื่องสารภาพแล้วตั้งกล้องกันมาดิ
ย่าชีกับป้าท้ายบ้านก็
อืม
พี่เสือถ่ายไหม
เป็น คู่ทัวกัน
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะก็มีอยู่เป็นคู่คู่ค่ะ
อืม
ครับ
ลุงช่างตั้งฉายาว่าให้คู่ปลาตั้งโก
เป็นคู่คู่ คู่ คู่คู่จิ้นชิดเปรี้ยว
<laughs>
อืม
เออ
อืม
เฮ้ย มันพอดีเลยเนาะ
ก็ใช่ไงก็เป็นคู่คู่ไง
เออ
ขายของ
อันนี้คือคู่ที่แบบ
เป็นคู่แบบนี้แหละ
พวกเรา ขาลุย
ดีน้อง
อย่างแรกเลยเสื้อเสื้อ
ถ่ายคลิป
ก็จานแล้ว
ขออนุญาตแจ้งนะฮะเมื่อวานนี้
หนูสะกดอยู่นะทุกคน
เมื่อวานนี้
สวัสดี เอฟ ซี ช่องแอร์แฟมิลี่นะคะ
เสื้อที่แจ้งไปเนาะนะ
อันนี้ก็เรียกคู่อะไรคะ
ขอ ขออนุญาตเปลี่ยน
คู่หู
คู่หู
ราคานิดนึงนะเนื่องจากว่ามีความเคลื่อน
เออส่วนชิดกับเปรี้ยวคู่
จิ้น
คลาดเคลื่อนนะฮะของราคานะฮะคุณผู้ชมก็เปลี่ยนเป็นสองเก้าเก้า
จิ้น อืม
สองเก้าเก้าค่ะ
นะครับผมนะสำหรับนะ
ของเสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาวนะเสื้อองค์ปู่ทั้งเจ็ดวันแปดสีนะครับ
สามารถ
สองเก้าเก้านะฮะอันนี้รวมส่งฟรีเนาะ
สั่งมาได้เลย
รวมตรงครับพี่
นะรวมส่งฟรีนะสองเก้าเก้านะคุณผู้ชมนะฮะ
ส่วนไอ้สองเจ็ดเก้าเมื่อวานนี้ใครที่สั่งไปแล้วก็คือได้ราคาตามนั้น
ส่วนโปร อ่า
อ่าเมื่อวานนี้ขายเอาสังคม
นะเมื่อวานนี้ใครสั่งมานะก็ได้ตามนั้น
อ๋อ
ใครสั่งทันได้เมื่อวาน
เนาะนะ
ปุ๊
ส่วนโปรเดอร์มินาก็
ต้อง
ของแม่ดาก็ได้ตัวหนึ่งนะเมื่อวานนี้น่ะ
นะมีทั้งหมดสี่โปรนะฮะโปรที่หนึ่ง นะครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่ง
กันแดด
กันแดดหนึ่งนะฮะในราคาหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์อ่านะฮะโปรที่หนึ่งนะฮะโปรที่สองกาแฟสอง
โกโก้
โกโก้หนึ่งแปดห้าเก้านะฮะโปรที่สาม
แปดห้า
คอลลาเจนสองโกโก้หนึ่ง
เก้า
เก้าศูนย์ศูนย์นะฮะโปรที่สี่
โปรที่สี่สบู่สิบ
สบู่สิบก้อน
หกห้า
หกห้าศูนย์ศูนย์
นะฮะ
หกห้าศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยช่วย
อันนี้ขายหักเอาเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
หกพันห้า สบู่สิบก้อนหกพันห้า
สนใจนะฮะสั่งซื้อผ่าน
ขายหักเอาเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ
นะทางแอดมินของบริษัทมนโอมโฮมซับได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มนะฮะสนใจโปรไหนนะฮะหรือว่าบางท่านก็บอกว่า นะอยากจะนะมอบค่าคอมมิชชั่นให้กับนะ YouTube น้องปุ๊
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทายเอาคู่นี้กัน
YouTube น้องเสือ
ทายคลิปกับคู่นี้กัน
นะให้กับนะน้องแอนให้กับน้องดาด้า
อันนี้เป็นทางการ
ของดาดา
ชอบชอบคู่ไหนก็กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ
ชอบคู่ไหนก็สั่งให้คู่นั้นนะครับ
สามารถให้คอมมิชชั่นได้นะฮะ
<laughs>
พี่เสืออ่านคู่ คู่หูย่าชิประไทยบ้าน
คู่หูย่าชี้ป้าไทยบ้านอ๋อ
อ๋อ
อะไรคู่ครัว
อันนั้นคู่ครัวอันนั้นคู่ครัว
คู่ครัวคู่ครัว
คู่ครัวคู่สวนะฮะ
คู่คู่คู่อะไรคู่คู่
ครัวคู่สว
ครับผมนะย่าชี้ป้าไทยบ้าน
สวนคู่ลุย
น่ารักทุกคนเลยค่ะถ้าไม่มีคำว่าเลยเติมให้
อ้าวก็เราเลาะทำสวนอยู่
บอกมันมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับสวนสิ
เอง
ฮะ
สวัสดีค่ะชอบคู่ปุ๊
อืม
กับน้าเสือ
กับพี่ กับนักเสือโอ้โห
อ๋อขอบคุณครับ
คู่บุกคู่ลุยบอก
ขอบคุณค่ะ
เอาพวกเจ้าบ่มักคู่จริงค่อยบอก
เออ
ฮะ <laughs> เอฟ ซี รู้หรือเปล่าว่าเราสองคนเนี่ยเคยเจอกันก่อนที่มาอยู่ที่นี่
นี่คือเรื่องเล่า
อื
อ้าวเจอกันที่ไหน
ม ประวัติดิ
เจอกันตั้งแต่ เมื่อปีหกสามน่ะ
อ้าวไปเจอกัน
อืม
เจอกัน
ที่ไหน
เราต้องมีประเด็น
ก่อน
เจอกันก่อน
มาคุยแล้ว
ใช่
ไปเจอกันที่ไหนมา
ชอบผู้หญิงอะไร
อ้าว
เจอกันที่
เงี้ยก็พูดไป
ขาเราไป
เดอะมอลล์
มันจะได้สนใจ
ไหนอ่ะ
ขาอยู่นี่
เออ
อ้าว
<laughs>
ชอบคู่นี้น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตั้งกล้องก่อนนะ
คนหนึ่งคนหนึ่งก็คืออ่าน
ตั้งกล้อง
นะของคู่หูเราสอง
อ่า
อ่า
มาถึง
คนนะฮะ
ก็เปิดตัวแล้วนะครับ
เรื่องราวความลับแล้วนะ
ว้
เปิดตัวแล้วนะค
คะตอนนี้นะคะ
าย
โอ
รับผม
เดี๋ยว้เราขอยิงคำถามได้ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดเปิดเปิดเผยแล้วผมกับเปรี้ยวอ้าว
เดี๋ยวเสือเราขอยิงคำถามนี้ได้ไหม
ทีนี้คู่คู่ปุ๊
มี เอฟ ซีถามมา
คู่ปุ๊กับเสือนะครับผม
คนถามมาเยอะมากเนาะนะเวลาไลฟ์สดด้วยกันหรือเวลาทำคลิปอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็จะมีคอมเมนต์ถามมานะว่าทำไมน้องเสือไม่จีบน้องปุ๊ล่ะ
เอ
เออ
บางทีก็ทำไมพี่เสือไม่จีบน้องปุ๊อะไรเงี้ยคือ
อ
เออ
เห็นมาเรื่อยๆเนาะนะฮะ
เออ
คือเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะฮะว่าพี่เสือก็
มาดามมีผัวแล้ว
เออ
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ที่เหตุที่พี่เสือไปจีบเขาก็ตามนี้เลยนะ
เออ
เขามีผัวแล้ว คือบางท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าอ่าชีวิตครอบครัวปุ๊เป็นไงอะไรยังไงนะฮะ
เออ
ก็นะทำให้ไม่สามารถนะทำตามความต้องการของ เอฟ ซี ได้นะ
เออ
นะแล้วก็เดี๋ยวจะขอย้อนความนะเท้าความไปเมื่อตอน สี่ห้า ปีที่แล้วนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยปุ๊อ่ะเคยเจอกับพี่เสือแล้วนะตั้งแต่ยังไม่มีช่อง
ใช่
YouTube Honey Channel
อ๋อแล้วตอนนั้นปุ๊มีแฟนหรือยัง
อืม
ก็มีอยู่แล้ว
แล
อ๋
้
อ่า
ว
อมี
คือตอน
แล้ว
อยู่แล้ว
นั้นเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามแป๊บนึงแทรกแป๊บนึงครับ
ครับ
ตอนนั้นปุ๊สภาพแบบนี้ไหม
ก็ใกล้เคียง
นี่เสือ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะครับ พี่เสือเป็น YouTube อยู่แล้วอยู่กับลุงกับป้าเนาะนะฮะแล้วก็กลับไปกรุงเทพนะฮะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็มี เอฟ ซี ในช่องพี่เสือคือฮันนี่นี่นะครับ
อ๋อ
ฮันนี่ชาแนลนี่นะฮะ
คือแม่เป็น เอฟ ซี
เขาดูพี่เสือทุกวันทุกไลน์นะก็ก็พิมพ์มานู่นนี่นั่นตลอดนะฮะเสร็จแล้วเขาก็นะอยากจะเจอนะอยากจะเจอเราเพราะเขารู้ว่าเราไปกรุงเทพนะก็นัดเจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ไปเจอกันที่เดอะมอลล์นะฮะวันนั้นก็มีปุ๊มาด้วยเนาะนะฮะ แต่เอ๊ะปุ๊ก็มีคือมากันทั้งยายทั้งแม่ทั้งลูก
ปุ๊มิวไป ทางทาง ทางแม่ทาง
มากันยกบ้านอะไร
ใช่
อืม
ทีนี้พี่เสือก็ นะไปแนะนำเรื่องการทำช่อง YouTube ให้กับยาฮันนี่นะครับว่ายาฮันนี่เคยอยากจะมีช่องทำช่อง
ใช่คือ
อ๋อ
แม่ก็คืออ่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะอยากอยากทำ YouTube ก็เลยอยากมามาขอคำแนะนำจากพี่เสือ
ครับ ครับ
ว่าต้องทำแบบไหนทำอะไรบ้างขอคำแนะนำตอนนั้น
อืม อ่า
แต่ว่านั่นแหละก็หนูก็เลยมากับแม่ก็เลยเจอพี่เสือ
นัดเจอกันที่ฟู้ดคอร์ทชั้นหนึ่งเดอะมอลล์บางกะปิ
ใช่แล้ว
แล้วปุ๊รู้สึก
นี่
อืม
ยังไงที่เจอพี่เสือครั้งแรกตอนนั้น
ปลื้มปิ่ม
สารภาพ สารภาพตามตรง
สารภาพมาปลื้มปิ่มเลย
นึกว่าแต่นิโกรบอก
คือแบบว่าไม่ก็แบบว่า พี่เขาก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเอาตรงๆเลยนะ
เออ
เออ
ตรงๆและแรงๆเลยนะ
ตรงๆเลย เออ
เออตรงๆ
เออ
เออเออ
แรงๆไง
เหมือนยิงอ่ะ
เออพี่เสือยิง
ไม่ใช่
มีหน้าเราไม่เข้าตา
ไม่ใช่อะไรนะแบบว่า
เออ
เออเราคือคือแม่เป็นคนนัดคือนัดเจอกันเนาะตามตามมาแรกแบบว่าเออเราก็จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงอะไรพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่า จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าว
จะเลี้ยงเออเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวแบบว่าอ่าในฐานะที่แนะนำ
ให้คำ
ที่
เออ
ปรึกษา
เออในคำ
ให้คำ
อ่า
ปรึกษา
ปรึกษา
เออ
เราก็ถามว่าเออพี่กินอะไรไหม
อืม
อ่า
เออพี่เอาน้ำอะไรไหมไม่ครับไม่เป็นไรครับผมทานข้าวมาแล้วครับเออ
อ่า
น้ำอ๋อผมไม่กินน้ำเย็นครับอ๋อผมกินน้ำเปล่าอะไรแบบก็พูดแบบนี้ก็เลยคิดอยู่ในใจว่า
อ่า
เรื่องมากแท้นี่
<laughs> ยิงได้
<laughs>
แล้วก็บอกว่าแล้วก็คุยคุยคุยกับแม่ไปเออว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะ อ่ะเรียกเรียกแม่ว่าอะไรนะเรียกเรียกพี่หรือเรียกยายเรียกเรียกยายเออยายเออ
เรียกยายเรียกยายอ่า
อืม
ยายยายต้องมีโทรศัพท์เออเครื่องนึงเครื่องนี้เครื่องนี้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรก็เขาก็คุยคุยคุยนั่นแหละ
อืม อืม
เราเราก็ฟังแล้วก็แป๊บนึงก็โอเคครับผมขอตัวก่อนนะครับอะไรก็ไม่ไม่น่าจะถึงชั่วโมงเนาะถึงถึงไหมชั่วโมงไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง ประมาณสี่สิบนาทีได้
เออ
ตอนนั้นเขารีบไปไหน
ไม่รู้
มีนัดมีนัดมีนัดต่อ
เหมือนหนีเรานี่แหละ
เหมือนเหมือนแบบ
อืม
แบบเอาเอาทีไปทีอะไรเงี้ย
ก็คือเอา
อ่า
เออเออ
เอาให้ให้รู้อ่า วิธีการของการทำช่องเป็นยังไงยังไงเนาะ
อ่าก็คือบอก
เวลาเขามีค่าไง นัดพบปะแค่เท่านี้เท่านี้พอ
อืมอืม่
ใช
<laughs>
มีนาพูดว่าเสือหยิ่งครั้ง
คือที่
อ่า
แรกเจอกัน
ที่ ที่ปฏิเสธเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้าน เป็นคนที่ทำกับทำอาหารแต่กับข้าวกินเองอยู่ที่ที่คือตอนอยู่กรุงเทพอ่ะ
อืม
น้อยมากที่จะกินข้าวนอกบ้าน
อ๋ออยู่คอนโด
ใช่ เราชอบทำกับข้าวกินเองนะ
ใช่อยู่คอนโด
อ๋อ
เว้นแต่ว่าเราจะมีนัดกับเพื่อนๆก็จะไปกินข้าวของเพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม
โอเคขั้นโฆษณาขายของค่ะ
อ่าขาย
อ่านะครับ
ใครสนใจนะ
ของขายของนะคะ
เสื้อเสื้อเสื้อนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งข่าวดีเลยนะ
คะ เสื้อ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอ
อะไรอีกล่ะ
หยิบด่วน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 ข่าวดี
อ้าวข่าวดีด่วนด่วนด่วน
วันดวน
ข่าวด
ด่วนด่วน
ค่ะ
ี
ข่าวดีข่าวดี
นะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคุณ
ฟังฟัง
คุณคุณคุณ
คุณ
คุณคุณ
อ่านชื่อดิปุ๊อ่านชื่อดิ
โอ้โอ้ย
โอ้ แสงบุญบ่โอ้ยไม่ใช่อันนี้นามสกุลเขา อ่านไม่ได้
นะผู้ใหญ่ใจดีคุณเมโลนี่นะหรือว่าคุณ
พูด
สุภาพรแสวงบุญนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะได้ทักไลน์มาหาพี่เสือนะ
โอ้สุภาพรแสวงบุญ
จะมอบเสื้อแขนยาวองค์ปู่รุ่นใหม่ให้กับ YouTube ทุกคนทุกช่อง
เอ้ ย
นะก็
เฮ
ขอ
ลั่น
ขอ
ขอบคุณนะคร
เลยฮะ
ขอบคุณนะคัะ
บนะ
ขอบคุณ
โอ
สำหรับ
ค่ะ
นะเขาเรียกว่า
้
โอ้โหข่าวดีจริงๆ
ข่าวดีจริง
นะ กำลังใจนะฮะ
อืม
ๆเราก็
มอบให้กับ YouTube นะฮะที่มอบเสื้อให้ทุกคนทุก
ขอขอบคุณนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
คนละหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็
สาธุสาธุขอให้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนเด้อขอบคุณค่ะ
นะเดี๋ยว นะ จะ ประสานนะทางแอดมินเปรี้ยวเนาะในเรื่องของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ยอดเงินรวมทั้งหมด
คุณเอฟซีนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะแล้วก็พอเสื้อมาเมื่อไหร่แล้วก็
ใครดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะตอนนี้เปลี่ยนโปร
นะจะทำคลิปนะแจ